สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับพามาที่ภูภูเบศรนะครับตอนนี้ก็ มีสระบัวหลวงที่เราจะมาพูดถึงเรื่องของสรรพคุณสมุนไพรนะครับที่เป็นอีกตัวหนึ่งที่อยู่ใกล้ตัวแล้วก็ปลูกได้ทุกบ้านแน่ๆนะครับในกระถางแล้วก็ได้ประโยชน์มากด้วยการดูแลสุขภาพที่ง่ายที่สุดนะครับแล้วก็เป็นดอกไม้ที่ใช้ประโยชน์ได้ค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็นที่นิยมเพราะนั้นคือบัวหลวงเนี่ยจริงๆแล้วมันมีอีกหลายสายพันธุ์นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดเรื่องของบัวหลวงกันนะครับว่ามีประโยชน์ยังไงใช้ยังไงนะครับอันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่ เราสามารถประยุกต์ใช้ได้นะครับคราวนี้ก็ก่อนอื่นนะครับเรามาแยกก่อนว่าบัวหลวงมีกี่แบบตอนนี้นะครับก็คือที่เราพบเจอตอนนี้มีอยู่4แบบนะครับในบ้านเรานะเฉพาะบ้านเราก็คือมีแบบบัวที่เป็นดอกแหลมนะครับถ้าเป็นสีชมพูอย่างที่เห็นข้างหน้านะครับเป็นพื้นขาวแล้วมีชมพูเรื่อยๆอันนี้เรียกว่าปทุมมาถ้าเป็นสีขาวนะครับลักษณะเดียวกันคือดอกเป็นแหลมแบบนี้เรียกว่าบุญทริกส่วนบัวที่เป็นอีก2แบบก็คือว่าเป็นดอกซ้อนทั้ง2แบบก็คือเป็นสีออกชมพูกับสีขาวเนี่ยจะเรียกว่าถ้าเป็นสีชมพูนะครับเรียกว่าสัตตบงกฎส่วนถ้าเป็นสีขาวจะเรียกว่าสัตตบุตรนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นในบ้านเรามี4อย่างแต่บัวหลวงเองเนี่ยมีทั้งเขตร้อนและเขตหนาวนะครับบ้านเราจะเป็นเขตร้อนซึ่งจะรากบัวมันจะไม่ใหญ่มากแต่ถ้าเป็น ในเขตเมืองหนาวอย่างประเทศจีนแคนาดาสหรัฐอเมริกานะครับเป็นบัวหลวงที่ มันจะมีการสะสมเรียกว่าเป็นรากบัวที่เรากินส่วนมากในท้องตลาดนะครับจะเป็นสายพันธุ์จากเมืองหนาวนะครับซึ่งจะเป็นรากที่ใหญ่แล้วก็ สีออกจะเป็นสีเข้มมีสีแดงสีเหลืองนะครับอันนั้นเป็นส่วนมากของทางเมืองหนาว แล้วก็สรรพคุณของตัวบัวหลวงเองเนี่ยคือใช้ได้ทุกส่วนนะครับตั้งแต่ดอกมีทั้งกลีบดอกมีทั้งเกสรอันนี้คือเข้าเครื่องยาหอมแล้วก็บำรุงหัวใจอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีส่วนของใบนะครับใช้ได้ตั้งแต่ใบอ่อนๆส่วนใบแก่เนี่ยก็ใช้ประโยชน์ด้านอื่นอย่างเช่นการห่ออาหารการทำเป็นเครื่องใช้ไม้สอยนะครับซึ่งก็จะเห็นในปัจจุบันทำเป็นกระดาษแล้วก็ที่เราคุ้นเคยก็คือทำข้าวห่อใบบัวนะครับซึ่งการที่นำไปห่อใบบัวนั้นก็ได้ประโยชน์เหมือนกันนะครับว่า ตัวบัวหลวงเองเนี่ยจะเป็นตัวที่ให้สรรพคุณทางยาค่อนข้างสูงโดยเฉพาะดอกที่เรานิยมจะใช้บำรุงหัวใจ บำรุงม้ามเรียกว่าเพิ่มพลังชีนะครับแล้วก็ ในทางแผนจีนเองเนี่ยใช้ในเรื่องของบำรุงหัวใจบำรุงไตนะฮะอันนี้ก็คือเป็นของทางจีนมันจะมีน้ำค้างใบบัวอย่างเงี้ยนะครับเขาบอกว่าคนไหนอยากเสียงใสอยากเสียงดีอยากอ่อนเยาว์เขาบอกให้กินน้ำค้างใบบัวทุกวันอันนี้ต้องพิสูจน์กันแต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นลักษณะของ ประโยชน์เพราะว่าน้ำค้างที่อยู่บนใบบัวเนี่ยนะครับมันจะมีเรซินซึ่งเป็นยาอายุวัฒนะอย่างหนึ่งนะครับซึ่งคนสมัยก่อนเวลาเขาจะทำยาทำอะไรก็ต้องเป็นน้ำกระสายเป็นหลักนะครับซึ่งบางทีอาจหาน้ำค้างกลางหาวไม่ได้ก็ใช้น้ำจากใบบัวนะครับเก็บช่วงเช้านะครับ ถ้าสายไปหน่อยก็อาจจะมีสิ่งปนเปื้อนได้นะครับ ส่วนตัวใบบัวนะครับใบบัวจริงๆแล้วคือใบบัวอ่อนนี่นะครับมันจะเป็นม้วนๆที่ยังไม่บานนะครับยังไม่คลี่ออกเนี่ยนะครับตัวนั้นเนี่ยเป็นตัวบำรุงเขาเรียกว่าน้ำดี บำดีอย่างเช่นคนที่เป็นนิ่วในถุงน้ำดีนะครับหรือแม้กระทั่ง ถ้าเป็นที่อยู่ในเมล็ดเลยเป็นต้นอ่อนในเมล็ดเรียกว่าดีบัวตัวนั้นคือบำรุงตับและก็บำรุงหัวใจโดยตรง คนที่มีปัญหาเรื่องของเลือดมันจับตัวกันง่ายหรือเป็นก้อนเป็นลิ่มตัวบัวถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ใช้ทุเลาอาการส่วนตัวรากบัวเองเนี่ยนะครับก็คือใช้ตั้งแต่ขับปัสสาวะนะครับและช่วยระบายอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งซึ่งเราใช้ได้ แบบง่ายมากกินเล่นๆนะครับไม่มีปัญหาอะไรเก็บกินเก็บใช้ได้เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับไม่ว่าจะปลูกลงกระถางเล็กๆนะครับหรือว่าปลูกเป็นสระเป็นบึงแบบนี้นะครับก็จะได้ประโยชน์นะครับแล้วก็ท่านสามารถที่จะนำไปดูแลสุขภาพท่านได้แล้วก็ในเมล็ดบัวเองมีพวกกรดอะมิโนกรดไขมันแล้วก็วิตามินค่อนข้างจะสูงมากนะครับเป็นตัวหนึ่งที่ใช้คู่กับลูกเดือยนะครับที่ใช้ในการดูแลสุขภาพแล้วก็ถือว่าเป็นยาอายุวัฒนะชั้นหนึ่งอย่างหนึ่งนะครับที่ไม่ต้องไปหาไกลนะครับแล้วก็ต้องไม่ต้องสิ้นเปลืองมากด้วยนะครับเก็บได้ทุกสายพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นพันธุ์ดอกซ้อนหรือพันธุ์ดอกแหลมนะครับก็ใช้เมล็ดได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวที่เราสามารถ เรียกว่าใช้ง่ายใช้ประโยชน์คือมีกินนิดๆหน่อยนะครับไม่ต้องไปกินแบบเป็นอาหารเยอะๆยกเว้นว่าคนที่ ไม่มีบริเวณไม่ได้ปลูกเอาไว้เนี่ยนะครับไปซื้อตามท้องตลาดได้แต่ว่าก็ควรจะใช้แบบของสดใหม่นะครับก็จะได้ประโยชน์และสรรพคุณในการดูแลสุขภาพดีกว่าที่จะแบบที่มาตากแห้งแล้วเก็บไว้นานๆอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่นำมาฝากกันสำหรับเรื่องของบัวหลวงนะครับ ก็เราก็รู้จากสรรพคุณและประโยชน์ของบัวไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นพันดอกซ้อนพันดอกไม่ซ้อนนะครับท่านก็สามารถที่จะประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมนะครับ ในแต่ละช่วงหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านนะครับในเรื่องการดูแลสุขภาพในช่วงยุคปัจจุบันนะครับแล้วก็ถ้ามีคำถามสงสัยนะครับก็คอมเมนต์มาเหมือนเดิมนะครับใน YouTube ของเรานะครับแล้วก็ ทาง Facebook ของสมุนไพรอภัยภูเบศรนะครับมีคำถามมีคำติชมอยากให้เรานำเสนออะไรก็แจ้งมาได้นะครับก็ยินดีนะครับแล้วเราก็จะนำข้อมูลต่างๆเอาที่แบบเข้าใจง่ายและใช้ได้จริงๆมาฝากท่านเรื่อยๆนะครับขอบคุณนะครับ